คลิปนี้นะครับ พามาดูขนมนะครับ ถังแตกแบบชาวสังขละบุรีนะฮะ ก็จะมีความแตกต่างจาก ที่กรุงเทพหรือว่าที่อื่นๆนิดนึงนะครับดูภาชนะที่พี่เขาใช้ทำนะครับ จะเป็นเหมือนกับหม้อเล็กๆนะฮะ แล้วก็เอาแป้งทาลงไปเลย แล้วก็สิ่งที่ได้ออกมานะครับ มันไม่เหมือนนะฮะ แต่ว่ามันจะคล้ายๆ ผมคิดว่ามันเป็นการใช้วัสดุ ที่หาได้ง่ายๆในท้องถิ่นหรือว่าที่นี่มีนะครับ แล้วก็ใช้ทำ เพราะฉะนั้นมันก็จะออกมาดูมีลักษณะที่แตกต่าง ออกไปจากที่เราเคยเห็นบ้างนะครับ แต่ว่า สร้างความน่าสนใจให้เรามากขึ้นทีเดียวนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ พี่เขาขายชิ้นละ7บาทนะครับ ก็ขอเรียกว่าขนมถังแตกสังขละบุรีแล้วกันนะครับ
จานอันนึง ขายแตกหมด อันนี้มีใครจองไปดูไปถามตรงนู้นสิ ไปข้างหลังไหม